สวัสดี สวัสดีครับทุกคนวันนี้จะมาสอนแต่งตัว3ตัวละครใน ด่าน Brookhaven คือ Front Man แล้วก็ผู้คุม แล้วก็ผู้เล่น230หรือธานอสนั่นแหละ เดี๋ยวผมขออันนี้ก่อนนะ ผมขอคิดก่อนนะ ผมขอตัดนะ ให้เราเข้ามาอันนี้เลยเข้ามาที่แต่งตัว แล้วดู เดี๋ยวผมจะพิมพ์ให้นะ ทุกคนมองไม่เห็นใช่ไหมหรือว่าผมมองเห็นคนเดียวแน่นอน เดี๋ยวผมก็พิมพ์ให้เองผมขอ ใช้ก่อนนะฮะ แป๊บนึงนะทุกคน นี่คือเสื้อนะ ทุกคนนี่คือเสื้อนะโอเคไหมผมขอตัดแล้วผมก็จะไปบอกตอนนั้น เราก็จะมาเริ่มกัน เดี๋ยวผมขอมาเมื่อกี้ผมหลุดนั่นเองมาโค้ดก็คือเดี๋ยวผมให้ดูนะ ผมขอตัดก่อนแล้วผมก็จะเขียนนั่นเองโค้ดก็คือ130โค้ดก็คือ130เอาไปนะ 130750400663019อันนี้คือเสื้อครับ ต่อไปก็คือกางเกงมาโค้ดก็คือผม โค้ดก็คือกางเกงอันนี้กางเกง 807765761888567อันนี้น่าจะผมไม่ได้เขียนไว้ชั้นนะผมใช้แอปนั่นเองแปะลบ ถ้าทุกคนเขียนไม่ทันทุกคนก็สามารถหยุดได้นะทุกคนโอเคไหม ต่อไป อะไรวะจำไม่ได้เรื่องหัวผมขอก่อน หน้ากากก็คือ 999781064200284โอเคครับแค่นี้แหละ ต่อไปก็เป็นปืน1283เอาใหม่แล้ว12830367767โอ เคต่อไปผมขอลบต่อไปก็จะเป็นถุงนะผมขอลบ ซองปืนก็จะเป็น130119540729669โอเคไหมทุกคน เอาผมลืมให้ตัวผมขอลบก่อนนะ ขอลบก่อนขอลบตัวแรกก่อน เดี๋ยวผมลืมให้ดูตัวหนึ่ง ตัวจะเป็นประมาณนี้เลยนะ เนี่ย เห็นไหมตัวโอเคต่อไปก็จะเป็นผู้เล่น230นะโอเคไหมทุกคนผมขอตัดต่อเลยมาผู้เล่น230อันนี้คือผู้เล่น230คือทานเนาะในเสื้อ1396 6อะไรวะ 6 3 8 9 7ไอ้ตรงเนี้ยไอ้9ก็7อ่ะผมเขียนตอนนั้นผมเขียนเป็น1ผมเลยก็แก้เป็น7เลยแบบนี้9 7 1 1แล้วก็อะไรวะ 0 6 2 1 5 1โอเคไหมทุกคน ผมขอลบกันนะ กางเกงก็คือ 9 3 3 5 6 2 2 1 6 6 3 1 4 5มั้ง3 1 3 1 4 5 3 1 4 5ผมขอลบเกินแล้วต่อไปก็จะเป็นหัวคือหัวจะลงกับผมเลยนะ หัวคือหัวจะลงกับผมเลยนะทุกคน 1 2 1 9 6 9 8 1 8 8 9เอ้ยไม่ใช่8 8 0 9 3 9 9 6 96อ่ะ เสร็จแล้วนะแค่นี้เดี๋ยวผมให้ดูตัวผมขอลบเกิน ไป ดูนะครับ โอ้ยยังไงนะ <laughs> นี่คือธานอสโอ้โหหน้าคือแบบพูดตึง ก็ต่อไปก็ตัด มา เสื้อ ของฟอนต์แมนเสื้อของฟอนต์แมนนะทุกคน 1 0 1 8 4 9 3 1 2 5 5 5ทุกคนน่าจะเห็นเป็นทอทงหรือความจริงคือ5นะผมเขียนผิด 2 5 5 5 4 9 2อันนี้น่าจะเป็น L ใช่ไหมทุกคน <laughs> ตัวความจริงคือ2นะ9 2ผมขอแค่นี้แหละ ยังไม่เสร็จนะต่อไปกางเกงอีก อันนี้คือกางเกงของฟอนต์แมนไป อันนี้ผมนะอันนี้ผมเขียนดีเลย หรือว่าสีมือผมไม่ดีเลยเพราะว่าหมึกมันน่าจะหมดนั่นเอง <laughs> อ่ะกางเกงนะรหัส 1 2 4 2 6 9 6 2 5 2 1 9 9 9 1ถ้าทุกคนเอาอีกรอบบอกผมได้นะเดี๋ยวผมให้เอาอีกรอบนึงก็ช้าๆ1 2 4 2 6 9 6 2 5 2 1 9 9 9 1โอเคผมขอแค่นี้ กางเกงต่อไปน่าจะใบหน้าเลยเสื้อของเลยผมต่อเลย ทุกคนคราวนี้ผมขอไม่ผ่านนะผมปวดมือแล้วเดี๋ยวผมเขียนให้ดูนะว่าตรงไหนเพราะทุกคนน่าจะมองเห็นตรงนี้ แบตกูจะหมดแล้ว แบตผมจะหมดนั่นเองโอ้โห ตรงนี้ นั่นเอง ทุกคนลองดู เดี๋ยวผมย้ายที่ก่อนเนี่ย เห็นไหมตรงเนี้ย ผม อันนี้คือ 7134130839นี่ เดี๋ยวผมเอาอีกรอบนึงนะช้าๆ 7134130839 โอเค ขอแค่นี้แหละ ต่อไปก็จะเป็นใบหน้า ผมขอเวลา
34130839 ค่าคมมันจะบานๆหน่อยนะเดี๋ยวผมจะพาทำให้มันไม่บานด้วยต่อไปจะเป็นใบหน้านะ1875
1875 7 7 4 2 7 4 2 8 อ้าวเฮ้ย ผมลืมพูดเฉย <laughs> ขอโทษนะที่ผมลืมพูด ผมลืมตัดอะเดี๋ยวผมวาด ผมขอโทษจริงๆอ้าวเฮ้ย อะไรวะเนี่ยอ๋อ ย้ายที่ นี่คือเขียนตรงนี้ คนน่าจะเห็นแล้วนะ ผมก็งงเลยว่าผม อะไรนี่ เนี่ยเห็นไหม ผมขอวาดใหม่นะ แป๊บนึงนะ นี่คือหมายเลขใบหน้า โอ้ ไอ้แกะมันเป็นอะไรวะอ่ะเดี๋ยวผมเอาตรงนี้เลยแล้วกัน มันจะได้แบบยาวๆอ่ะ ก็ไม่เห็นอีกเด็กเวส อ่ะ อ้าว เนี่ยตรงนี้เลย อ่ะผมเอาใช้ๆอีกแก18755977 428โอเคไหมทุกคนบ๊ายบายขอแค่คลิปนี้แหละบ๊ายบาย อ้าวเฮ้ย